เตรียมเอกสารทำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด รอใช้สิทธิ์บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ เปิดจุดทำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดสำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมเพื่อรอใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 66 นี้ โดยจะเริ่มให้ใช้สิทธิ์แทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบเดิม ซึ่งรอบใหม่จะประกาศผลผู้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ ผ่านไม่ผ่านภายในวันที่ 31 มกราคม 2566 นี้นะคะ ก่อนเข้าไปฟังรายละเอียดฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เปิดจุดทำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดสำหรับเอกสารที่ต้องเตรียม กรณีผู้ที่ยังไม่มีและยังใช้บัตรรูปแบบเดิมอยู่ ซึ่งโครงการสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 66 นี้ จะเริ่มให้ใช้สิทธิ์แทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบเดิม โดยกระทรวงการคลังเตรียมประกาศผลผู้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ ผ่านไม่ผ่านภายในวันที่ 31 มกราคม 2566 นี้ สำหรับบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดจะมีไมโครชิปติดอยู่ด้านหลังของบัตร ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการตรวจสอบยืนยันตัวบุคคล หรือการทำธุรกรรม ออกหนังสือเดินทางต่างๆ ได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น เพราะบัตรใหม่นี้จะระบุข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นในการยืนยันตัวตน เช่น ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เพศ ที่อยู่ปัจจุบัน สัญชาติ ศาสนา ลักษณะลายพิมพ์นิ้วมือ ภาพใบหน้า เลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก รวมถึงใช้ยืนยันตัวบุคคลเพื่อเข้าสู่ระบบบริการแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วย สำหรับจุดรับทำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ สามารถทำได้ที่สำนักงานเขตหรืออำเภอ ตามภูมิลำเนาที่เราอยู่นะคะ สถานีรถไฟฟ้า BTS ซึ่งประกอบด้วยสถานีหมอชิต สถานีสยาม สถานีพร้อมพงษ์สถานีอุดมสุข สถานีวงเวียนใหญ่ ไม่รับทำกรณีบัตรหายนะคะ สำหรับกรณีที่บัตรประชาชนหายนะคะ ต้องติดต่อที่สำนักงานเขตเท่านั้น สำหรับเวลาให้บริการนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 โมงเช้าถึง 19 นาฬิกา วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 10 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกานะคะ สามารถจองคิวล่วงหน้าได้ผ่านแอป BMAQ สำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ คือ ทะเบียนบ้าน รูปถ่ายของผู้ขอบัตรใหม่ที่ทางราชการออกให้ เช่น ใบขับขี่ หลักฐานการศึกษา หนังสือเดินทาง บัตรประชาชนใบเก่าที่หมดอายุ ส่วนคุณสมบัติทำบัตรประชาชนนะคะ ต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทย มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน มีอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ส่วนความคืบหน้าการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ขณะนี้อยู่ระหว่างการประมวลผลข้อมูลที่ได้รับจากหน่วยตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนกว่า 19 ล้านราย และข้อมูลคู่สมรสและบุตรอีกกว่า 24 ล้านราย รวมทั้งสิ้นกว่า 44 ล้านรายนะคะ โดยคาดว่าจะสามารถประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนได้ในช่วงปลายเดือนมกราคม 2566 โดยช่องทางการตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติมี 3 ช่องทางคือ เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเว็บไซต์กระทรวงการคลัง 2. หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงาน ได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารกรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยานะคะ 3. โทรศัพท์สอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร 02 109 2345 ณ เวลาทำการ 8:30 นถึง 17.30 น นะคะ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านคุณสมบัติแล้วนะคะ จะต้องยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ธกส หรือธนาคารออมสิน ตั้งแต่วันที่ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติ จึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดได้ ซึ่งจะใช้แทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบเดิม และผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชน กับธนาคารใดก็ได้เพื่อรับสิทธิสวัสดิการอื่นๆในอนาคต โดยวันที่เริ่มใช้สิทธิ์กระทรวงการคลังจะประกาศเป็นทางการอีกครั้งนะคะ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบัน จะสามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ จนถึงวันสุดท้ายของเดือน ก่อนที่จะเริ่มใช้สิทธิ์รอบใหม่ปี 66 หลังจากนั้นจะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดเท่านั้น สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ ก็สามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ตามช่องทาง และวันที่ทางกระทรวงการคลังจะประกาศให้ทราบอีกครั้ง โดยสามารถสอบถามได้ที่ call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโทร 02-109-2345 และเวลาทำการนะคะ 8:30 นถึง 17.30 น นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ